สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้น้ำเชียร์สิพาไปตามแนวทาง เลขคนบ้านเอ็งเด้อค่ะ งวดว่างหันอาจารย์เพิ่นให้วิ่งเก้าบน ประกบคู่ให้ 96 ตรงๆเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของคนบ้านเอ็ง ขอบคุณแนวทางอาจารย์เด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังอาจารย์กันเลยเด้อค่ะ เลขดับหลักร้อยอาจารย์เพิ่นเก่าอยู่เด้อค่ะ FC เพิ่นก็ถามมาเพิ่นอยากเบิ่งอีกค่ะท่านผู้ชมค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
เฮ็ดหยังอยู่เนาะอาจารย์
อ๋อดูข่าวดูข่าวนี่แหละ
<laughs> ค่ะ
เป็นยังไงได้หลายอยู่บ่
โหอาจารย์ ดีก็ได้ใส่นี่100อยู่ดิอาจารย์ งวดว่างหันค่ะ
อืมตรงๆเลยเนาะ
อาจารย์ได้บ่คะอาจารย์
ได้บนได้ล่างนี่แหละ 16 16ก็ให้แม่นบ่ข้างบนน่ะ
ออกเต็ม ค่ะ
อืมได้บนได้ล่างอยู่จับบินเอา
โอ้อาจารย์นั่นเพิ่นให้เลขกัน6 7 8คู่เข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างเลยค่ะท่านผู้ชม
อืม
ค่ะ วิ่ง9 9 6ตรงๆค่ะ
อันนี้เอาสามตัวแตกหรือเอาสองตัวแตกก่อน
โอ้อาจารย์อันเกือบสามตัวแตกอยู่ดิอาจารย์
อืม
ค่ะ
งวดนี้เอาสองตัวแตกหรือสามตัวแตกเนาะงวดนี้เนาะ
เอาสามขอสามตัวแตกค่ะอาจารย์
เออ FC ฮะ
ขอสามตัวแตก เพราะว่า
สามตัวแตกว่ะ
อันสีเกี้ยวเข่าแล้วค่ะอาจารย์
<laughs>
ค่ะ อัน FC เพิ่นอันค่าเกี่ยวเขาไล่ละแพงดิอาจารย์
แมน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 ใกล้ใกล้ละกลางเดือนนี้ก็เริ่มแล้วเนาะ
ค่ะ เริ่มแล้วค่ะท่านผู้ชม
เออเออเออ
ค่ะ หลายๆที่ที่อาจารย์เกี่ยวเขา
หวยหวยก็สิออกวันเสาร์นี่เนาะ
ค่ะ เบิ่นบ่น้ออาจารย์
อืมล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้
<laughs>
ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แมนเลขเด่นกับเลขดับนี่เอาเรียกเลขเด่นเด้อบ่ต้องสนดำดอก
อาจารย์ FC เพิ่นถามว่าอั่นขอเลขดับหลักร้อยพร้อมค่ะ
อืม อ่าจัดให้ไฟกระพริบเลย
ค่ะ
บัดนี้
มาค่ะอาจารย์บันวิ่งบน
วิ่งจะวิ่งสามที่ให้นำเชียร์ไว้ตั้งแต่3 วันที่แล้วเนาะวิ่งสาม
แม่นค่ะน้ำเชี่ยบ่เอาค่ะ เพราะว่าอันล่อตัวประกบค่ะท่านผู้ชม
อ๋อ
ค่ะ
วิ่งสามกับสี่ครับ
วิ่ง3กับ4เนาะค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะ ประกบคู่
36
36
37
37
39
39
46
46
47
47
49
49
อืมเอาหลักร้อยเนาะเอาสามตัวก่อนเนาะ
ค่ะ เอาสามตัวก่อน หลักร้อยค่ะอาจารย์
636
หลักร้อย หลักร้อยมีตัวไหนกว่าคะอาจารย์
สองกับหกครับ
2กับ6ค่ะสามตัวบันอาจารย์
636
636
ใช่
ค่ะ
เน้น636ครับ
636ที่ค่ะอาจารย์
จ้ะ
เพิ่นเน้น36ค่ะท่านผู้ชม คู่เดียวบ่อาจารย์
กัน536ด้วยครับกันตัวกัน536
536
ครับ
5นี่บ่แม่นหลักร้อยเฮาดิอาจารย์
หลักร้อยหลักร้อยหลักร้อยกันห้าไอ้236ก็ใช่แต่ว่ากันเอา536กันครับ
ค่ะหลักร้อยเฮามี2กับ6เนาะอาจารย์
ใช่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 
อืม
มันชนกันอีกสูตรนึงมันมีห้ามาสามสูตร
ค่ะ
หกมาหกสูตรสองมาห้าสูตรเนี้ย
อืมค่ะ
กันพลาดเนี่ย
กันค่ะท่านผู้ชม
อืม
หามันถึงมันอ่อนเพิ่นก็เลยเอามาซื่อค่ะ
อืม
ตัวกันค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะฉลับสัก
ค่ะ
ดับหลักร้อยครับ
ดับหลักร้อย
0
0
1
1
4 9 3
4 9 3 0 1 4 9 3ดับหลักร้อยค่ะ5ตัว
เอา
ล่างค่ะอาจารย์บ่เนี่ย
ล่างบอ
ค่ะ
วิ่งหนึ่ง
ล่างวิ่ง1
วิ่งสาม
1กับ3เนาะอาจารย์
หนึ่งสามแล้วก็ห้าครับ
เดี๋ยวนะอาจารย์ล่างวิ่ง1
วิ่งสามวิ่งห้าครับ
ตัวเด่นเด้ออาจารย์กันว่าจังซั่น
ตัวเด่น เด่นเด่นสามครับ
มี3ตัวเอาไหมดูค่ะอาจารย์
มีหนึ่งมีสามมีห้าครับวิ่งครับ
เด่นล่าง
ใช่ใช่
ค่ะ เด่นล่างคันมัน3ตัวน้ำเชี่ยขอเป็นเลขเด่นเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะอาจารย์
เออเออขอเป็นเลขเด่นครับ
ค่ะถ้า2ตัวหรือว่า1ตัวนี่ก็สิ แต่งแต่2ตัวก็ยังสิบ่ว่าเลขวิ่งอยู่หรอกอาจารย์
อืม
ค่ะตัวเดียวต้องเป็นเลขวิ่งค่ะ
อ่ากับคู่
เด่นล่าง1 3 5ประกบคู่ค่ะอาจารย์
นะ ประกบคู่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง
1 1ค่ะ1 2
ครับ36
3 6
33
3 3
59
5 9
53
5 3
ครับ
หลักละ2คู่เนาะอาจารย์
แมน
ค่ะหลักละ2คู่เด้อค่ะท่านผู้ชม
เล่นเหรอ
ค่ะ
มักกับมักหนึ่งหนึ่งแล้วหนึ่งสองนี่แหละสองตัวนี้วันลอยกระทงแล้ว12นี่แหละดูเอาเบิ่งเอา
อ๋อ ค่ะ เอา เบิ่นเด้อค่ะท่านผู้ชม อาจารย์เพิ่นมัก11ค่ะ
เลขดับก็เอาอยู่ดิน้ำเชียล่างไงเห็นบ่ดังๆอ่ะ
ดับ จักโตค่ะอาจารย์
วันนี้5995มีมาครับ
5995บ่มาติอาจารย์
ไม่มาครับบ่มาครับ
แต่ว่าอาจารย์ประกบคู่ด้วยค่ะ
มันอ่อนกว่าเพื่อนครับ
อ๋อ
5995มันไปชนกับตัวดับเลขดังด้วย
ดับล่าง9559
ตัวเดียวครับ
ไปกลับบ่อาจารย์
งวด ไปครับ
คู่เดียวแต่ว่าอาจารย์ประกบแต่ว่ามันอ่อนค่ะ มันอ่อน
งวดที่แล้วก็ให้เขาดับเด้อเลขดังๆอะนะ สุยบ่
ค่ะมาคู่เดียวที่อาจารย์11
12กับ11ครับ
12กับ11ค่ะ
ครับ
อาจารย์คันมีที่เด็ดโทรหาน้ำเชี่ยอีกเนี่ยเด้อค่ะอาจารย์เอาอาจารย์บัดนี้น้ำเชี่ยก็สิรบกวนอาจารย์ส่ำนี้เด้อค่ะอาจารย์
ครับครับครับสวัสดีครับรวยๆครับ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 
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์หลายๆสวัสดีค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมคนบ้านเองเนาะ
ครับผม
ค่ะ
โอ้สุดยอดเลย
96ด้วยค่ะ
96ตรงๆเลยครับผม
เพิ่นเข้าตัวนี้น้ำเถา
อ๋อ16
เพิ่นได้บนล่างเลยค่ะท่านผู้ชม
ครับเป็นซื้อบนล่างเลย
ค่ะ บนล่าง ดับตัวนี้เพิ่นเก่าอยู่นะคะดับหลักร้อยค่ะ ดับหลักร้อยโอ้ยอาจารย์เกือบแตก3ตัว มาค่ะท่านผู้ชมงวดนี้เพิ่นได้
ครับ1พฤศจิกายน68วิ่งบน3กับ4ครับ2ตัวบน36 37 39 46 47 49เน้นคู่เดียวน้ำเชื่อ
แม่น
36ครับผม
เน้นคู่เดียว36
หลักร้อย102กับ6 3ตัวบน6 3 6 5 3 6นี่เพิ่นว่ากันครับผม
ตัวนี้เพิ่นมักเด้อค่ะ
ครับ6 3 6 นี่ตัวเน้นเลย
นี่ค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้เพิ่นกันเพราะว่า เลขหลักร้อยอีกสูตรหนึ่งมันอ่อนบาดนี้เพิ่นก็เลยเอามาซื้อนะเฒ่า
ครับ
ร่องของ2กับ6ค่ะก็เลยเป็นตัวกันค่ะ
ครับ
ดับหลักร้อยงวดนี้5ตัวพุ่นน่ะ
โอ้01 493 ดับหลักร้อย
ค่ะ
ที่เหลือก็เป็นเลขเกิดแล้วครับผม
ค่ะ36ค่ะ37 39ค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชม เอาล่างเด้อค่ะล่าง ค่ะ
เลขล่างครับผมเด่นล่าง1 3 5
ค่ะ
2ตัวล่าง1 1 1 2 3 6 3 3 5 9 5 3 ดับล่าง 59 95 ถ้าว่า
เพราะว่า
ครับ
ดับชนเด่นเด่นชนดับแม่เฒ่า ค่ะ
ดับชนเด่น เลือกเด่น
เพิ่นเลยว่าเลือกเด่นไว้ก่อน เบาๆเรียกไว้เบาๆก็ได้เพิ่นว่าค่ะ
เฮ้ครับผม
มันเป็นตามสูตรเนาะ
แม่น
จักสิว่าจั่งใดค่ะท่านผู้ชม สรุปบนและล่างค่ะ เดี๋ยวเพิ่นจะมีสูตรพิเศษให้อีกค่ะอาจารย์อ๋อค่ะท่านผู้ชมอาจารย์คนบ้านเองค่ะงวดว่าหันเพิ่นเขา96ตรงๆนะคะท่านผู้ชมค่ะ เลขล่าง อาจารย์เพิ่นประกบเบิ้ลนะคะเพิ่นว่าแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี้ต้องเบิ้ล <laughs> วันเสาร์ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าบางเที่ยก็บ่เบิ้ลบางเที่ยก็เบิ้ลเนาะค่ะ ส่วนมากจะออกเบิ้ลนะคะวันเสาร์นี่ที่น้ำเชียเฮ็ดคลิปมาค่ะท่านผู้ชมค่ะเคยถือเลขเบิ้ลที่ว่าวันเสาร์ค่ะท่านผู้ชม77ค่ะ ที่น้ำเชียเคยถือค่ะ ก็เลยจำได้ว่าวันเสาร์นี่มักจะออกเบิ้ลแต่ว่าก็บ่เสมอไปเด้อค่ะท่านผู้ชมบ่เสมอไปค่ะสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยนะค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ ขายครีมค่ะ
ครับ
เอาก่อนจะไปขายครีมกะขอบคุณแม่ FC พ่อ FC เอื้อยอ้ายทุกท่านเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เพิ่นกลับขึ้นมาอุดหนุนครีมอีกรอบสองรอบสามค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นใส่สบู่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สบู่กับเซรั่มตัวนี้ค่ะ หน้าเพิ่นมันเกลี้ยงออกค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แม่น
มันเกลี้ยง หลังจากเพิ่นมีฝ้ามันก็แบบว่ากำลังสิออกนะคะท่านผู้ชมค่ะ เอาถ้าสนใจก็ทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ
0984740683 ครับ
ค่ะ
เป็นเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เด้อครับพี่น้องบ่แม่น
ค่ะ
ID Line ครับผม จะขึ้นว่าน้ำเชียครับผม
ค่ะ
ครับ
แป้งตลับกันแดดเด้อค่ะท่านผู้ชมแป้งตลับกันแดดค่ะ
ครับ
ใส่สบู่เสร็จแล้วก็เซรั่มนี่ก็เช้าแลงเด้อค่ะท่านผู้ชมเช้าแลงแล้วก็ถ้า
ครับ
FC มีกันแดดก็ต่อจากเซรั่มเนาะเถาะ
แม่น
ค่ะ หรือว่าใส่แป้งตลับเลยเพราะว่าแป้งตลับมีกันแดดเด้อค่ะท่านผู้ชมแม่นค่ะบ่ให้หน้าเฮาเหี่ยวบ่ให้หน้าเฮาแห้งเด้อค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ค่ะ
แม่นครับ ครับ
บ่เหี่ยวบ่แห้งให้หน้าเต่งตึงเด้อค่ะท่านผู้ชม ต่อมาก็จะเป็นเซรั่มทาผิวเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
อันนี้ก็แล้วแต่ผู้เพิ่นสนใจได้อเฒ่า
แม่น
ถ้าแพ้ถ้าแสบถ้าคันให้หยุดใส่เด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ